สนับสนุนข่าวโดย ร้านอาหารนางนวลสาขา1 Walking Street พิเศษช่วงโควิด -19 ลด 25% ให้ทุกโต๊ะ The Stone House ผับมนุษย์หินที่ใหญ่ที่สุดใน Walking Street กับโปรโมชั่นสุดว้าว ที่คุณจะต้องประทับใจทุกค่ำคืน บาร์บีคิว 24 กับหลากหลายเมนูความอร่อย ทั้งกะบับหมู กะบับไก่ กะบับชีส และกะบับสไตล์อีสานสุดแซ่บ พร้อมเสิร์ฟความอร่อยแล้ววันนี้ และ Hungry Now แอปพลิเคชันบริการสั่งซื้ออาหารออนไลน์ที่สะดวกรวดเร็ว พร้อมให้บริการแล้ววันนี้ หลังจากที่มีปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 แพร่ระบาดไปทั่วโลก ทำให้เกิดปัญหาเศรษฐกิจแย่ลงถึงขั้นวิกฤต ทำให้ประชาชนต้องตกงานและถูกพักงานกันเป็นจำนวนมาก แต่ปัจจุบันสถานการณ์เริ่มดีขึ้น แต่ก็ยังมีกลุ่มคนที่ยังตกงานอยู่ ล่าสุดเมื่อวันที่ 8 กันยายน นางสาวกมลชนก กุลบุตร และกลุ่มแม่บ้านพัทยา ได้นำข้าวกล่องจำนวนกว่า 500 กล่อง พร้อมน้ำดื่ม มาแจกจ่ายให้กับประชาชนผู้ได้รับความเดือดร้อน ที่บริเวณหน้าสภ.เมืองพัทยา ถนนเลียบชายหาด ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี โดยนางสาวกมลชนกได้เปิดเผยว่า ปัจจุบันประชาชนที่อาศัยอยู่ในเมืองพัทยานั้น ได้ตกงานกันเป็นจำนวนมาก เนื่องจากเศรษฐกิจที่แย่ลง จึงได้รวบรวมเงินส่วนตัว และจากผู้ที่บริจาค ช่วยมาทำข้าวกล่องแจกจ่ายให้กับผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนในวันนี้
No, let's give to someone.
Take your shirt off so you look
แม่มานี่หน่อย